เอานอนมาหลับไก่น้อยต่อตาเลย อืม อ๋อนอนแม่นอนแม่นอนแม่ มื้ออื่นพ่อจะพาไปขี่สไลเดอร์นี่นะนอนนอนนอนไว้คนนี้นี่โจรมาอุ้มเขารถตู้ไปขายดินอนไว้นอนไว้ หิมนอนนอนนอนเว้ยนอนแม่มื้ออื่นพ่อจะพาไปขี่สไลเดอร์นี่นะ นอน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 โอ้ยกับแกที่มาครับพ่อนอนไว้นอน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  คุณน่าโจรจะอุ้มเขารถตู้ไปขายได้ขนาดนอนนอน เอากับแกคาบคอได้บ่นอนหลับนะอย่าให้อย่าให้อย่าให้มื้ออื่นพ่อจะพาไปขี่สไลเดอร์นี่นะ มื้ออื่นพ่อจะพาไปขี่อันไปซื้อของเล่นเนาะ ไปไปเข้ามานอนพ่อจะพาไปซื้อแนวกินไปไปซื้อขนมไป ไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอีพ่อขายสบู่ก่อน ฝากอุดหนุนสบู่บุคาโลบอกต่อเซเดอร์สีแดงดีสิวสีทองดีฟ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อสองแถมสองส่งฟรีรุ่นเงินรุ่นคำรุ่นไอโฟนผู้ใดสนใจคอมเมนต์มาเด้ออย่าให้อย่าให้ไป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 